เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2025 หัวข้อ วันใหม่ ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 30 ข้อที่ 5 5 เพราะความกริ้วของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง แต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต การร้องไห้อาจจะคงอยู่สักคืนหนึ่ง แต่ความยินดีจะมาเวลาเช้า อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ 5 ข้อที่ 3 3 ข้าแต่พระยาเวห์ ยามเช้าพระองค์ทรงสดับเสียงข้าพระองค์ ยามเช้าข้าพระองค์เตรียมคำอธิษฐานแด่พระองค์ และเฝ้าคอยอยู่ เนื้อหา ผมเชื่อว่าตอนเช้าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวัน เพราะเป็นช่วงเวลากำหนดบรรยากาศสำหรับวันของท่าน ผมชอบเดินอธิษฐานตอนเที่ยงคืน เพราะผมมักจะใช้เวลาช่วงเริ่มต้นวันใหม่นั้นกับพระเจ้า และเมื่อผมนอนหลับและตื่นขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมมั่นใจว่าเช้าวันนั้น พระเจ้าจะนำโอกาสมาให้ผม เพื่อทำให้สิ่งต่างๆที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของผมเมื่อคืนเป็นจริง ผมจึงใช้เวลาช่วงเช้าพูดคุยกับพระองค์ เมื่อเช้าวันใหม่มาถึง สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น เพราะตอนเช้ามาพร้อมกับความชื่นบานและความหวังใหม่ ดังนั้น การรับคำตอบในตอนเช้าโดยการพูดคุยกับพระองค์จึงเป็นสิ่งสำคัญ และเวลาที่ดีที่สุดในการอธิษฐานคือเที่ยงคืนหรือรุ่งสาง สุภาษิต บทที่ 8 ข้อที่ 17 17 ข้าพเจ้ารักคนที่รักข้าพเจ้า และคนที่เสาะหาข้าพเจ้าอย่างตั้งใจก็จะพบข้าพเจ้า กล่าวย้ำว่าผู้ที่แสวงหาพระเจ้าแต่เช้าจะพบพระองค์ การรับคำสอน การเตือนในแต่ละวันใหม่ที่พูดคุยกับพระเจ้า ก็เป็นประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เพราะพระองค์จะคอยระแวดระวังศัตรูในที่ลับหรือช่วงค่ำคืนที่คิดร้าย แจ้งเตือนและวิธีแก้ไขได้ ดังพระคัมภีร์กล่าวไว้ในมัทธิว บทที่ 13 ข้อที่ 25 25 แต่เมื่อคนทั้งหลายนอนหลับอยู่ ศัตรูของคนนั้นมาหว่านข้าวละมานปนกับข้าวดีนั้นไว้แล้วก็หลบไป กล่าวอีกนัยหนึ่งว่าในขณะที่มนุษย์กำลังหลับ ศัตรูก็มาหว่านเมล็ดข้าวละมานลงในข้าวสาลี ดังนั้น เมื่อท่านตื่นนอนทุกเช้า แทนที่จะท่องอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดีย ก่อนอื่นให้คุกเข่าเข้าหาพระเจ้า สร้างนิสัยที่จะพูดคุยกับพระบิดาบนสวรรค์ก่อน ทุกวันเพื่อรับรู้การสอนการเตือนจากพระองค์ ประเด็นสำคัญ เริ่มต้นทุกวันด้วยการพูดคุยกับพระเจ้า